สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง Football Station สายฟุตบอลทุกท่านนะครับ วันนี้ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ คลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ ข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ด้วยนะครับนะก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับ ข่าวโควิดทำพิษนะครับนะ บอลไทยโดนโควิดทำพิษนะเลื่อนยาวไปจนถึงปลายเดือนมกราคมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Football Station สถานีฟุตบอลด้วยนะครับนะ คือผมอยากจะบอกงี้ฮะว่า ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับนะ คือ ตอนนี้เนี่ยทางเฟซของผมนะฮะต้องบอกตามตรงเลยว่า มันบอกว่าผมเนี่ยไปละเมิด มาตรฐานชุมชนของมันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรนะ ผมก็ว่ากูว่าเป็นของกูอยู่แบบนี้นะ แล้วมันก็หาว่าสงสัยไอ้มาร์คมันหมั่นไส้ผมแล้วนะ คือมันบอกว่าผมละเมิดมาตรฐานชุมชนมันนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพจเนี่ยจะ ไม่ให้โพสต์ได้จนถึงเมื่อไหร่นะครับ แล้วซึ่งมันไม่ได้แค่เพจเดียวนะฮะ โอ้โห ทั้งเพจฟุตบอล ตอนนี้สร้างเพจมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Football Station สถานีฟุตบอล V2 นะฮะใน Facebook ใน YouTube มีอยู่แล้วนะครับ V2 ใน YouTube มีอยู่แล้ว ก็ฝากไปกดติดตามทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย ผมว่าเราต้องมาไลฟ์ใน YouTube ช่องหลักกันแล้ว เราต้องมาเจอกันบ่อยขึ้นเพราะอะไรครับ ตอนนี้ผมว่าไอ้มาร์คมันจ้องจะโจมตีผมแล้ว เราควรจะต้องมาพบกันที่นี่บ่อยขึ้น เพราะฉะนั้นอยากให้ฝากแฟนๆช่วยติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะ กด Subscribe ช่องนี้ไว้นะ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันแหละครับว่าตอนนี้เนี่ย ทางสมาคมฟุตบอลไทยนะครับ ไทยลีกเนี่ย ได้โอ้โห เลื่อนการแข่งขันออกไปจนถึง ปลายเดือนมกราคือตอนแรกเนี่ย กำหนดการว่าจะจบประมาณวันที่10มีนาคมใช่ไหม ตอนนี้เลื่อนไปประมาณปลายเดือนเมษาแล้วฮะ โอ้โหถือว่า ต้องเลื่อนกันออกไปอีกนะครับ นะ ถือว่าทำพิษจริงๆแล้วก็ ใครจำกันได้ไหมฮะรอบก่อนหน้านี้ครับ ก็หนักพอสมควรนะฮะหลังจากที่ โอ้โห มี นักเตะ ถูกยกเลิกสัญญากันเป็นว่าเล่นนะครับบอกอย่างนี้เลยดีกว่า โอ้โหทำให้ รอบนี้เนี่ยผมบอกอย่างนี้เลยนะครับอยากขอให้ พี่ๆนักฟุตบอลทุกคนนะครับไปหา กิจกรรมเสริมทำดีกว่านะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้มันยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง คือถ้าสำหรับมุมมองผมนะ ถ้าจะให้เลื่อนอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าเตะแบบปิดมันก็โอเคนะผมขออนุญาตยกตัวอย่าง เกมที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับ เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเชลซีเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป1-3แต่ผมไม่ได้จะมาพูดถึงรูปเกมจะมาพูดถึงเกมนะผมจะพูดถึง รัฐบาลอังกฤษครับ มันเป็น มาตรการที่น่าสนใจเลยที่ขนาดคนติดเชื้อเขาหลัก5ตัวนะฮะหลักหมื่น และผู้เล่นแมนซิตี้ก็ติดเชื้อโควิดประมาณ 5-6 คนนะครับ แต่พวกเขาก็ยังเตะกันต่อใครที่ไม่ติดก็มาเตะนะครับใครที่ติดก็ให้ไปกักตัวหรืออะไรเราก็ว่ากันไป เนี่ยครับผมมองว่าเรา อยากให้เตะแบบปิดมากกว่านะครับนะ แต่มันอย่างว่าแล้วมันขัดต่อศบคนะครับนะ มันขัดมาตรการศบคซึ่งเขาดูภาพรวมในประเทศนะเราก็ไม่สามารถไปขัดอะไรเขาได้ แต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะฮะผมว่า อยากให้เราเตะแบบปิดนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยผมว่า ลีกมันต้องจบอย่างที่ผมพูดไปอะถ้าเกิดว่าเราแข่งไม่จบมันเหมือนกับมันจะเริ่มใหม่ไม่ได้ครับ คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะไปถึงขนาดไหนนะครับ วันนี้เลขนี่ก็โหทวีความรุนแรงถึงแม้700กว่าคนนี่จะปาไป แรงงานต่างด้าวสัก500นะแต่ในติดเชื้อในประเทศมันก็มีนะฮะ150คนนี่ ผมว่าจำนวนก็ไม่น้อยนะวันนี้ติดเชื้อในประเทศประมาณ150กว่าคนนะครับถ้าจำไม่ผิดอีก500กว่าเป็น แรงงานต่างด้าวนะครับนะ ประมาณนั้นซึ่ง อยากถามความคิดเห็นทุกท่านเหมือนกันว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับกับ ผลการประชุมออกมาซึ่งผมขอให้ ถ้าเขาจะพิจารณา คุยกันต่อเนี่ยผมอยากให้มีพลิกล็อกมาเตะแบบปิดดีกว่านะครับ นะเชื่อผมเลย ผมไม่รู้ว่าใครคิดเห็นเหมือนไงครับใครขัดหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปนี้แล้วกันนะ เพราะว่า มันจะต้อง ถ้าตัดจบเนี่ยมันมีผลต่อโควต้า ACL ด้วยนะครับทีมตกชั้นด้วยตอนนี้ที่ ไทยลีกกำลังขับเคี่ยวกันอย่าง สนุกเลยนะครับนะก็ต้องรอดูกันไปครับแต่ขอเหอะนะครับเตะแบบปิดเชื่อผม นะ แล้วก็อัปเดตอีกเรื่องนึงครับนะข่าวไทยลีกเนี่ยผมมองว่า ไม่ใช่ผมมองดิเรื่องของจักริดลาภตระกูลก็ ค่อนข้างที่จะ 100% แล้วนะครับเกือบ100ให้99แล้วกันรอดูเย็นนี้นะครับ ว่าจะไปซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ นะแต่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ไปเป็นตัวแทนศศลักษณ์ นะครับ ที่จะไปเคลีกเนี่ยไปชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สเนี่ยผมมองว่าอาจจะไปเป็น option เสริมมากกว่าแล้ว น่าจะหาตัวแทนศศลักษณ์ทีหลังนะในมุมมองผมนะครับ นะแต่อย่างน้อย ชัวร์ผมว่าจักริดลาภตระกูลไปบุรีรัมย์แน่นอนครับเพราะการเข้ามาของแดเนียลโตตินะครับ ทำให้ผมว่าจักริดลาภตระกูลก็ต้องลาสมุทรปราการไปนะครับ ซึ่งถ้าถามผมว่าคิดว่าใครแฟนบุรีรัมย์นะแต่ว่าโอ้โห วันนี้ใส่เสื้อเมืองทองมาเลยผมเสื้อบอลเยอะอยู่แล้วฮะ ผมแฟนบุรีรัมย์ถามว่าผมอยากได้ใครผมอยากได้ จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะครับไม่ก็ทิตาธรอักษรศรีหรือได้มาทั้งคู่แฝดทิตาธรทิตาวีเลยก็โอเคนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับหลักๆของคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของที่ไทยลีกเลื่อนนี่แหละนะครับถึงปลายเดือนมกราเราต้องดูกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับ นะก็ติดตามกันครับแล้วก็อย่าลืมฝากช่อง Channel นะครับ Football Station สถานีฟุตบอลนี้ไว้ด้วยกดติดตามไว้เลยนะกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย